Football by Air Arsenal.
อนุศักดิ์ วิไลกุล และธีรกร พุทธวงศ์ สองนักเยาวชนจากสโมสร WIG นาคา ได้รับโอกาสสำคัญ ร่วมทีมเซินเจิ้นเรนเจอร์ส FC ลงแข่งขันในศึก U10 Asian Youth Champions Cup วันที่ 1 ถึง 2 พฤศจิกายน 2025 ที่กรุงเทพ ประเทศไทย นับเป็นอีกหนึ่งก้าวที่ยิ่งใหญ่ของวงการฟุตบอลเยาวชนลาว เมื่ออนุศักดิ์ วิไลกุล หรือบิลเกต และน้องธีรกร พุทธวงศ์ ดาวรุ่งพุ่งแรงจากทีม WIG นาคา ได้รับโอกาสสุดพิเศษ ในการถูกยืมตัวไปเสริมทัพให้กับทีมเซินเจิ้นเรนเจอร์ส FC ทีมจากประเทศจีน เพื่อเข้าร่วมแข่งขันในรายการระดับเอเชีย U10 Asian Youth Champions Cup 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 2 พฤศจิกายน 2025 ณ กรุงเทพมหานคร ประเทศไทย โดยการแข่งขันในครั้งนี้ถือเป็นรายการใหญ่ระดับทวีป ที่รวบรวมทีมเยาวชนชั้นนำจากห้าประเทศ ได้แก่ ไทย ลาว จีน ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ รวมทั้งสิ้นกว่า 35 ทีม เพื่อชิงความเป็นสุดยอดทีมเยาวชนเอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน 10 ปี ซึ่งรับประกันความเข้มข้นและมาตรฐานการแข่งขันที่สูงเป็นพิเศษ สำหรับเจ้าน้องบิลเกต เจ้าของรางวัลดาวซัลโวจากศึก Flying Cup 2025 ที่ประเทศจีน ซึ่งเพิ่งพาทีม WIG นาคาคว้าแชมป์ได้อย่างยิ่งใหญ่ จะได้โอกาสลงสนามร่วมกับเพื่อนใหม่ในทีมเซินเจิ้นเรนเจอร์ส FC พร้อมด้วยเพื่อนร่วมทีมชาวลาวอีกหนึ่งคน คือ ธีรกร พุทธวงศ์ ที่ได้รับการคัดเลือกให้ร่วมเดินทางไปช่วยทีมในครั้งนี้เช่นกัน การยืมตัวครั้งนี้ไม่เพียงเป็นเกียรติส่วนตัวของนักเตะเยาวชนลาวเท่านั้น แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมความร่วมมือระหว่างสองสโมสร WIG นาคา และเซินเจิ้นเรนเจอร์ส FC เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ เทคนิค และยกระดับมาตรฐานฟุตบอลเยาวชนในภูมิภาคเอเชีย การได้รับโอกาสลงเล่นในรายการระดับเอเชียครั้งนี้ จึงไม่เพียงเป็นความฝันที่เป็นจริงของน้องๆ ทั้งสองคนเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนลาวทั่วประเทศ ว่าด้วยความมุ่งมั่นและความพยายาม ความสำเร็จย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม สามารถติดตามผลการแข่งขันและร่วมส่งแรงเชียร์ให้เยาวชนลาวได้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ขอบพระคุณครับ